ให้พี่ก่อนเดี๋ยวยายเอาตังค์ให้มาเถอะเร็วเร็วอ่ะเร็วเร็วยายจะเอาตังค์ให้
โอ้ พอแล้วครับดีๆลูกครับ ครับกันแล้วน้องให้แล้วครับแม่ ครับแม่โอ้
ครับ ไหนหนาจ้าสิไหนหนาจ้าสิสวยสิไหนหนาจ้าสิสวยสิ
เออ
เร็วจ้าสิสวยจ้า
โอ้นู่นนู่นน้อยนาจ้าแล้วลูกบ๊ายบายน้องบ๊ายบายส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บ
บ๊ายบายหนักบ๊ายบายพี่ลูกบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวให้ก่อนจุ๊บ
โอ้
เอ๊ะ
เหลืองแก้มเลยเอาจุ๊บสิไหนหนาจุ๊บดังๆเลยจุ๊บดังๆจุ๊บดังๆจุ๊บดังๆเลยลูกเร็ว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  จุ๊บดังๆสิจุ๊บดังๆ
เอียงแก้มรอเลย
เอา
เอาจุ๊บ
เหรอ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บเลยเอาจุ๊บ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 เลย
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
เอาใครใครอ้วนกว่ากันเนี่ยเอาเอากอดเลยกอด เอานั่งนั่งกอดนั่งกอดเลยเอากอด กอดคอกอดเลย
อันนั่งดีๆเดี๋ยวยายถ่ายรูปให้นั่งดีๆ
โอ้ยโอ้ยไข่หน้าร้านอย่างนี้วะเนี่ย
อันนั่งดีๆยายถ่ายรูปให้มาหันหน้ามา หันหน้ามา หันหน้ามายิ้มหน่อย
เอาจะล่ามไหมเนี่ยค่ะ ไหนไหนคนอยู่ไหนวะ
นี่หันหน้ามาหันหน้ามาทางนี้
นี่กอดคอกอดคอ ไหนหูอยู่ไหนหูอยู่ไหนหูอยู่ไหนหูพี่เขาอยู่ไหนหูอยู่ไหน
ไม่เห็นหน้าเลย
หูอยู่ไหน อืม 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 ยืนขึ้นสินานยืนขึ้นสิยืนขึ้นสิ อย่าแย่งกัน แน่อย่าแย่งกันที่ลูกเล่นนำกันดีๆ เดี๋ยวพี่โซ
กอดคอกอดคอกอดคอน้องที่กอดคอ
เดี๋ยวพี่สวง กอดคอกอดคอ
กอดคอ ครับ
ไหนกอดคอ เออกอดคอตัวอุ่นก่อนนะยาย ไหน ไหน ไปไหนลูกไปไหน จุ๊บเลยนี่หนาจุ๊บเลยนี่หนาจุ๊บเลย
นั่งเก่งเลย
นี่หนาจุ๊บเลยนี่หนาจุ๊บเลยจุ๊บดังๆจุ๊บดังปุ๊บเลยอ่ะเร็ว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 จุ๊บจุ๊บจุ๊บไปไปไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ไป
ซอฟซอฟปูน้อยเนี่ยซอฟบ่มีเพื่อนเล่นเลย
ไป ไปกลับบ้าน
จ้ะบ๊ายบายบ๊ายบายยัง
บ๊ายบายบ๊ายบายน้องส่งจุ๊บน้องด้วยส่งจุ๊บน้องด้วยส่งจุ๊บ
บายเร็วๆบายเร็ว บ๊ายบายบายเร็ว
ส่งจุ๊บโอ้ส่งจุ๊บแล้ว
เร็วๆหนูบ๊ายบายแล้วน้องจะไปแล้วพี่ไปแล้วนะบ๊ายบายไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
บ๊ายบายสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับน้องก่อนจะไปแล้ว
บายยายสิยายจะไปแล้วนะ
สวัสดีครับโอ้บ๊ายบาย
น้องกับดีชื่อตื่นไม่เด็กปกติมาทั้งนั้นนี้
สวัสดีครับยายก่อนจะไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับครับครับ
โอ้ครับละไป
ไปจ้ายาย